Social expectation drowns us all inside.
ต่อไปนะเราจะหารถเพื่อไปปอยเปตนะฮะซึ่งที่นั่นจะมีมุสลิมแล้วก็มีมัสยิด เดี๋ยวเรา ไปพร้อมๆกันดีกว่า
How I live, oh, I don't care. This is who I am, this is me. Nothing, everything, can't you see who I am? Just let me be. 'Cause like it or not, but God loves me, who I am. He said, she said, they all did what's expected of them all. To get to the top don't matter if somebody's gotta fall. You gotta brace the storm, the norms to conform. Get what you want's gonna kill us all. This is
นี่ก็เป็นมัสยิดนะฮะ แต่ว่าเราจะแวะไปคุยกับคนที่นี่ก่อน
นี่ก็เป็นร้านอาหาร
เดี๋ยวร้านเขาโทรมาจากพัตตำบองอ่ะ เขาโทรมาหามาอยู่นี่
ร้านอาหารอยู่ข้างมัสยิดปอยเปต
พูดไทยนี่
ซึ่งห่างจากด่านประมาณกิโลหนึ่งได้ไหม
นั่งรถมา10 บาท
นั่งรถมอไซค์มา10 บาท อยู่ข้างมัสยิดปอยเปต ซึ่งปอยเปตที่นี่ก็มีมัสยิดแค่หลังเดียว
อืม
หลังเดียว
ไม่มีอีกลัง
<laughs>
มีสามลัง
อ๋อ
สาม
มีสามหลัง
มีสามนู้น
ครับ
อ่า
อยู่นี่ด้วยอยู่นี่อันใหญ่
อันใหญ่
เดี๋ยวเขาที่สองอย่างเล็ก
อ๋อ
ที่สามใหญ่สุดเลยเพราะว่ามีโรงเรียนด้วย
อ๋อ
อ๋อ
จ้า
ที่ปอยเปต
ครับผม เมื่อกี้ก้าบอกว่าไดปอยเปตมีสามมัสยิด
มีสามจ้าแต่
ที่นี่เป็นมัสยิดใหญ่
เป็นมัสยิดเดิมที่สุดเลยประเดิมที่สุด
อ๋อ
แรกคำที่แต่ก่อนตรงนี้มันมีแต่ไม่มีหมู่บ้านเลยมีแต่ป่าอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วทางอะไร เดมาวันนี้ก็มีทางดีถ้าฝนตกทางไม่ดีเลย
อ๋อทาง
ตรงนี้คนอิสลามก็ทำให้เขาช่วยกันทำแค่บ้านอิสลามแค่นี้เขาก็ทำแค่นี้
อ๋อ อ๋อ
แล้ว แต่ก่อนตรงนี้ไม่มีอะไรมีโซลาวเล็กๆแล้วคนไทยเขาช่วยทำโซลาว
อืม อ๋อคนไทยช่วย
แต่ตอนแรกที่สุดเลยที่กะรู้จักเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
รู้จักคนไทยตอนแรกที่สุด
แล้วกะเดิมๆเป็นคนที่ไหนกะ
ก็จังหวัดกำปงจาม
กัมพูจาม
จ้ะ
คงจาม
แล้วย่านนี้มีมุสลิมเยอะไหม
มี หมู่บ้านตรงนี้ไม่มีเยอะแต่
ประมาณกี่บ้านประมาณกี่บ้านได้
ตรงนี้ไม่มี ไม่เยอะหรอกประมาณ10 บ้านเองแต่
10 บ้าน10บ้าน
อิสลามเยอะ300ครอบครัวนู่น
อ๋อ
แต่เขาไม่ใช่อยู่อย่างทีเดียว ถ้า
อ๋อกระจาย
แต่ตรงนู้นเขามีที่ฝังศพด้วย
อ๋อสุสาน
สู่เรามัสยิดสองเขามีที่ฝังศพด้วยแต่ตรงนู้นเล็กที่สุดเลยจนมากเลยบ้านหลังเล็กๆมีแต่ชาวบ้านก็ทำแบบหมู่บ้านเล็กๆกระท่อมเป็นกระท่อมกระท่อมไปดูเห็นแล้วก็น่าสงสารตรงนู้น
อืม อ๋อ
Nothing, everything, can't you see who I am? Just let me be. 'Cause like it or not, but God.
Yo wina dui yo nak pergi hantar di Bokosong.
ฟรี dak ni.
Tak tahu yang itu.
เรียกฟรี
Wakai.
Ya tak nak.
เรียกฟรี จะไปส่งที่บขสนะเพื่อไป คือบขสเราจะได้ต่อแท็กซี่ไป
ศรีโสพล
ศรีโสพล
Who I am, this is me. Nothing, everything, can't you see? Who I am, just let me be.
ครับตอนนี้เราก็มาถึงบขสของกัมพูชาแล้วนะฮะแล้วก็เราจะเดินทางจากที่นี่นะฮะ ไป ศรีโสพลกันนะฮะซึ่งจากที่นี่ไปศรีโสพล41 กิโลนะฮะก็ เห็นในตารางเขาบอกว่า5 ดอลลาร์นะฮะต่อคนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะซื้อตั๋วจากที่นี่นะฮะเพื่อเดินทางไปศรีโสพลกันนะ
سبحان الله الحمد لله
2,000 บาทนะฮะก็จะได้ 208,400 เรียลนะฮะของกัมพูชานะ
الحمد لله لا إله إلا الله أكبر.
At times I feel that the sun is hidden by a hazy sky and the lights around me.
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะ ผ่านมา อีกสถานีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปยังพัตตาบองนะฮะซึ่งเป็น ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ที่นี่นะฮะเห็นเขาก็บอกกันนะคนที่นี่บอกอย่างนั้นนะซึ่งเราข้ามศรีโสพลที่นั่นก็มีมุสลิมแต่ว่าเราคงต้องแวะขากลับนะฮะถ้ามีโอกาส แล้วก็ซื้อตั๋วไปพัตตาบองนะฮะจากบขสไปพัตตาบองก็ประมาณ300 กว่าบาทใช่ไหม
350 บาท
ประมาณ350 บาทนะฮะ10 ดอลลาร์นะฮะ
الحمد لله لا إله إلا الله أكبر.
Every now and then we need just a little time to breathe, to appreciate the trees, the swaying leaves as they wave to me. Now I need your guiding light, got me like the stars at night, got me through the storms of life, guide me until the day I die.
سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر.
Now I'm caught inside a sea of flashing light, a storm that blinds us all from wrong and right. And the trials of life seem like the mountains high, but His light above it all is worth the climb.
How much?
To get there together, just only like $3.
No, you said $1.
$1 to the hotel. To the center is very close here, but to get there is a little bit far from here.
$3
หืม
$3แท็กซี่
Your sun's evening glare or the sweetness of the summer's air. And only you know how this inspires me.